สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีกับทีมงานทิพรสอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาตามหาร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยในจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของเรานั้นนี้เลยนะคะ ร้านก๋วยจั๊บท่าบ่อสะพานดำค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เข้าไปพูดคุยกับพี่ๆในร้านกันเลยค่ะ ด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อกอบครับ
พี่กอฟพี่กอฟเป็นเจ้าของร้านเองเลยเนาะนะคะ พี่กอฟคะขออนุญาตสอบถามนิดหนึ่งนะคะ ว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าก๋วยจั๊บท่าบ่อค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนท่าบ่อครับ
เป็นคนท่าบ่อซึ่งเป็นอำเภอใช่ไหมคะท่าบ่อนี่
ใช่ครับ
อำเภอท่าบ่ออยู่จังหวัด
หนองคายครับ
อยู่จังหวัดหนองคาย อ๋อ พี่ก๊อฟมาจากหนองคาย แล้วก็มาทำเปิดร้านก๋วยจั๊บที่นี่นะคะ เลยตั้งว่าเป็นก๋วยจั๊บท่าบ่อนั่นเองนะคะ แล้วก็คนจะเยอะช่วงไหนคะ
ประมาณช่วงเที่ยงครับ
คนเยอะช่วงเที่ยง เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ แล้วก็มีวันหยุดไหม
หยุดวันอาทิตย์ครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์สำหรับใครที่มาวันอาทิตย์ก็คือจะคุณจะพลาดของอร่อยก็คือแบบไม่ได้เลยนะคะ พี่ก๊อฟขาแล้วก็ขออนุญาตแนะนำเมนูเด็ดในร้านได้ไหมคะ
ก็ต้องเป็นก๋วยจั๊บอยู่แล้วครับ
อ่ะก๋วยจั๊บในร้านมีน้ำข้น แล้วก็มีอ๋อมีน้ำข้นอย่างเดียวเลยนะคะอ่าเป็นน้ำข้นอย่างเดียวเลยนะคะ
อย่างเดียว
แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงได้ไหมคะ มีแบบเคล็ดลับความอร่อยไหมคะ
ก็อยู่ที่
น้ำซุปอ่า
ใช่ครับน้ำซุปครับ
น้ำซุปร้านพี่เขาเป็นเอกลักษณ์มากๆ ทำไมหนูถึงรู้ รู้ไหมคะลูกค้านะคะ เพราะว่าโอ้โห หนูยืนอยู่ไกลๆ หนูยังได้กลิ่นเลย เพราะว่ามันหอมมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางทิพรสอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนเอ่ย
ใช่เป็นน้ำปลาครับ
น้ำปลาทิพรสนะคะอ่าโอเคนะคะ คือใส่อะไรก็อร่อยแหละเนาะน้ำปลาทิพรสนะคะอ่ะโอเค ฝากพิกัดนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานก๋วยจั๊บค่ะนะคะ สามารถมาได้ที่ไหนคะ
อยู่เขาเรียกว่าแยกสะพานดำครับ ทางหลังตลาดโพสีครับ
อ่าแยกสะพานดำ
ครับ
หลังตลาด
โพสีครับ
โพสีมีสาขาเดียวถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ มีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะอย่าปักหมุดผิดไปที่อื่นเด็ดขาดเออนะคะ แล้วก็นะคะ เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่ก๊อฟ
สี่ปี สี่ปีครับ
สี่ปีแล้วโอ้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นร้านเก่าแก่อีกหนึ่งร้านในจังหวัดอุดรธานีนะคะสำหรับใครที่อยากจะทานในส่วนของก๋วยจั๊บก็สามารถมาได้นะคะที่ร้านพี่ก๊อฟนั่นเองนะคะกับก๋วยจั๊บท่าบ่อนั่นเองค่ะนะคะอ่ะเอาละค่ะพี่ก๊อฟก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงรีวิวให้พี่ก๊อฟแนะนำเมนูเด็ดในร้านและจัดให้หนูสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
ต้องจัดเป็น
ก๋วยจั๊บเท่านั้นครับ
อ่าก๋วยจั๊บเท่านั้นน้ำข้นเท่านั้นจ้ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันช่วงรีวิวเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ทุกคนและเราก็ได้มาแล้วค่ะนี่คือก๋วยจั๊บน้ำข้นและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะหู จะบอกว่ากลิ่นน้ำซุปหอมมากนะคะเราดูเครื่องสิเครื่องแน่นขนาดนี้เลยพี่ๆทุกคนค่ะดู ที่นี่เขามีหมูกรอบให้ด้วยนะจ๊ะดูดิชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะและกรอบคือกรอบจริงๆนี่นะคะแล้วก็จะมีเครื่องในต่างๆนะคะเรียกได้ว่าตรงรุ่นมีเต้าหู้ด้วยนี่น่ากินมากนะคะเห็นในรูปว่ารับน่ารับประทานขนาดไหนนะคะของจริงก็คือแบบนั้นเลยนะคะเป็น อาหารที่ตรงปกมากๆนะคะตัวนี้เนาะนะคะอ่ะโอเคขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนเลยได้ไหมคะ อืม อร่อยกลมกล่อมค่ะนะคะแต่ขออนุญาตเติมความอร่อยนี้เลยนะคะด้วยน้ำปลาทิพรสค่ะนะคะหอมอร่อยกลมกล่อมนะคะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สกัดจากธรรมชาตินะคะสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ใส่เลยใส่แค่นี้ก็คือแบบได้รสชาติที่เราต้องการแล้วแหละนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราลองชิมกัน หืม อร่อยมากทุกคนค่ะต้องมาทานหนูบอกเลยห้ามพลาดกับร้านนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะสำหรับพี่ๆที่นั่งทานอาหารอยู่ในร้านนะคะสวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
พี่แบงค์ครับผม
พี่แบงค์ค่ะโอ้โห ชามใหญ่มากเลยพี่แบงค์มาทานที่นี่อยู่เป็นประจำเลยไหมคะ
ใช่ครับมาประจำครับผมแล้วเวลามาทานผมก็จะสั่งจัมโบ้นะครับถ้วยใหญ่ๆแล้วก็มีข้าวเปล่าด้วยนะครับเพราะเป็นคนกินเยอะ
โอ้โห อ่า
ครับผม แล้วอร่อยด้วย
อร่อยด้วยและทำไมถึงชอบมาทานร้านนี้คะ
คือรสชาติของก๋วยจั๊บนะครับ คือต้องยกให้ร้านนี้เลยครับในเมืองอุดรเรา
เฮ้ย
ครับผมใช่ครับ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งครับผม
อ่า สำหรับใครที่ชอบทานก๋วยจั๊บก็ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วคือพี่แบงค์หนูเห็นนะว่าเครื่องอะเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับผมเครื่องเยอะครับแล้วก็อ่าอร่อยมากนะครับแล้วเวลามาทานอย่างเงี้ยก็
เครื่อง
อ่ามากินแล้วก็ต้องมาอีกนะครับมาประจำครับเป็นลูกค้าประจำที่ร้านเลย
เหมือนโดนป้ายยามาครั้งหนึ่งก็ต้องมาครั้งต่อๆไปอ่าและก็ที่ขาดไม่ได้เลยพี่แบงค์คะเราจะต้องเติมความอร่อยนี่ด้วยน้ำปลาทิพรสใช่ไหมคะนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนั่นเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่แบงค์ทานได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม โอเค ครับ
เอาละค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นะคะเราก็ชิมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าอร่อยมากเครื่องเยอะมากน้ำซุปหอมมากสำหรับใครนะคะที่อยากจะทานค่ะก๋วยจั๊บนะคะก็ต้องแวะมาที่นี่เลยนะคะกับร้านก๋วยจั๊บท่าบ่อค่ะอยู่แยกสะพานดำจังหวัดอุดรธานีห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ค่ะจากทางทิพรสของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำส้มสายชูกลั่นค่ะรวมไปถึงกับผงปรุงรสจากทางทิพรสของเรานะคะซึ่งสามารถเอาไว้ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดหมักหรือจะเป็นทอดนั่นเองนะคะก็ฝากกันไว้ทุกผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะติดตามกันตอนต่อไปเลยว่าพวกเราทีมงานทิพรสนะคะจะไปปักหมุดความอร่อยกันที่ไหนค่ะเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ
ทิพรส